เสียงเขียดพี่น้อง ธรรมชาติลื่นเริงดีขนาดเลยพี่น้องยามมื้อแลงตะเวน คอยคำแรงลมตะเวน ตกดินแล้วพี่น้อง พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศฟังเสียงเขียดพี่น้อง เขียดหลายพี่น้อง ไข่หลายเลยพี่น้อง ซาไถนาไปนำคุบเขียดไปนำถือว่าหลายอยู่พี่น้อง นี่แหละมันออกมาแต่ภูมินี่แหละพี่น้อง มันเต็นแถวห้อนาบ้านฝนตกมา ออกมาบ้าน ออกมาไข่แน่ หลังจากที่มันสนนี่แหละสนยำหญ้ายำยัง ออกมาเล่นน้ำข้างนา คลิปนี้เอาบรรยากาศ เสียงเขียดพี่น้อง ยามมื้อแลง บรรยากาศดีๆพี่น้องบรรยากาศดียามมื้อแลง บรรยากาศดีๆยามมื้อแลงตะเวนตกดินพี่น้อง ธรรมชาตินี่คืออัน ไม่ยังวะ ค้างมักบวบเออ ขี้ลืม ค้างมักบวบเฮาพี่น้อง แต่ท่านได้ ปันเดอร์เด้อพี่น้องเพราะว่าเครือมันยังน้อยอยู่พี่น้อง อีกสักพักพุ่นแหละยังสิได้เห็น หน่วยเห็นเครือลาย แต่ว่าสิ่งที่เห็น มันป่าแดดเดียวเขาก็ไม่พี่น้อง ป่าแดดเดียว ว้ายหมดบน หมดพี่น้อง ตั้งไว้แผงจานจะได้ล้างออก ป่าแดดเดียวพี่น้อง หมดลายขนาดเลย หมดพี่น้อง หมดมาวางไข่บน หมด ปลาแดดเดียวพี่น้อง หมดลาย เนี่ยก็ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็เก็บขึ้นมาทอดแล้วล่ะ พาพี่น้องยังสมสมส่วนยามมื้อแลง ส่วนเฮาก็มีมะพริกแล้วพี่น้อง ไว้ซื้อพี่น้องพริกมะ ผักบุ้งมะเขือพี่น้อง พริกผักบุ้งมะเขือ ข่าตะไคร้พี่น้องบ่ได้ซื้อมะนาวบ่ได้ซื้อพี่น้อง นี่มะเขือพี่น้องโอ้โหนี่พอพอพอบิดเลยพี่น้องแก่แล้ว มื้ออื่นเนียนใส่ปลาทูพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ป่าแดดเดียวว่าหั่นก็งมอยู่นี่แหละพี่น้องนี่แหละมัน มันขึ้นมาแต่ขี้ต้มนะพี่น้อง เอาที่มันปลาดุกมันมันอยู่มักมักอยู่ขี้ต้มนะพี่น้องมักอยู่ขี้ต้ม บ้านในน้ำแห้งแล้วก็ ดันโตขึ้นมา จากขี้ต้มแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวเอาโซนนี่แหละ อยู่อยู่ในอยู่ โตตายตากแดดนี่พี่น้องโตบ่ตายก็ยังสี่โตพี่น้อง ยังสี่โตพี่น้อง เนี่ยน้ำเฮาแห้งแล้วก็ ป่าจากสระเฮาเลยนะพี่น้อง ออกมา บาดบาดมันสิมาบ้านมันสิมามันสิมาเกยเกยนี่พี่น้อง เกยนี่มันขึ้นบ่ได้บ่ได้น้ำบ่มีพี่น้อง มันก็เลย ตกเป็นอาหารซะพี่น้อง มัน หนีเที่ยวพี่น้อง หนีออกจากสระหนีเที่ยว บ้านในน้ำล้นแล้ว กลับขึ้นลังบ่ได้พี่น้อง ก็เลย นี่เป็นเมนูเนาะ ชมบรรยากาศน้ำแรงไปนำกันพี่น้อง ลมเย็นๆพี่น้อง จากเสาตอนเสานี่ก็ฮ้อนก็ฮอดบ่ายพี่น้อง บาดตะเวน ตกดินแล้วก็รู้สึกว่าอากาศ ไคแน่อยู่พี่น้อง ลมเย็นดีอยู่พี่น้อง นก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 เข้าพี่น้อง ว่ามันนกจอกนกเข้าสองสามตัวพี่น้อง นะเห็นบินมาแล้ว ไปนกเข้า เขาไม่ใช่ของเราพบแต่แลมองพี่น้อง ก่อน ค่ำๆพี่น้อง ก็บรรยากาศ ไหลนกไปนำพี่น้องไหลนกไปนำ จังน้อยก็เบิ่มลงมาอีกว่าพี่น้องจังน้อยก็ท่วมอีกว่าพี่น้องถ้าฝนตกมาเนี่ย ตกสำเร็จสำหนึ่งก็สิท่วมอย่างเดียวเลยพี่น้องน้ำบานมันไหล ตกสำเร็จสำหนึ่งก็ท่วมนะ น้ำบานมันไหล ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศเหมือนกันเนาะพี่น้อง นางสมทุง ปราศจากเสียงรถเสียงเพลง หลังจากได้ยินเสียงเพลงสวง บ่าย เปิดเพลง ในบ้านเสียงดังเลย เงียบแน่แล้วบ้าน นี่แหละให้มันแห้งแบบนี้แหละพี่น้องเข้าเฮาจังสิ จังบ่สิ จังสิปงนอปงหยังขึ้นมาพี่น้องให้มันแห้ง เข้าว่านต้องนำซ้ำนี่ ถ้ามัน ในอุณหภูมิมันมันก็สิ แตกนอแตกหยังไวนะพี่น้องน้ำแห้ง ถ้าน้ำขังเนี่ยบ่ได้นะพี่น้อง คำคอยลอยลมเลยพี่น้องนะตะเวนตกดิน บรรยากาศบ้านนอกเขาพี่น้อง อันนั้นก็ถนนเยอะพี่น้องนะเส้นนะถนนเยอะ ได้ยินเสียงรถเสียงหยังลักเสาไฟหยังนี่คือถนนเยอะพี่น้อง ถนนเอกเลยพี่น้องไป ซ้ายมือก็ ไปอำนาจขวามือก็ไป มุกดาหารพี่น้องเลย อำนาจจากบ้าน ห่างจากบ้านก็ประมาณ สามสิบนี่แหละพี่น้อง สามสิบ นิดๆนี่แหละพี่น้องสามบ่ได้เบื้องหลักมัน มุกกะ สี่สิบ นิดๆนี่นะก็กลัวนี่แหละพี่น้องบ่ไกลแต่ว่ายโส เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าๆนี่แหละพี่น้อง ไกล ถ้าเราจะไป เที่ยว เราก็ต้อง เราจะไปจังหวัดที่แหล่งท่องเที่ยวคนหลายก็คือมุกดาหารส่วนมากสิไปที่มุกดาหารพี่น้อง มุกดาหาร ยิงยิงตรงไปมุกดาหารเลยพี่น้อง เพราะว่ามันไกลกว่านะพี่น้อง ยิงมุกดาหารเลย ไกลกว่า กับบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ส่วนบรรยากาศย่างลิ้น รับลมเย็นๆ ก่อนสิ อาบน้ำอาบในกินข้าวเนาะ แต่ละมื้อมันอากาศมันบ่คือกันเลยเด้พี่น้อง แต่ละมื้อ แต่ว่าช่วงนี้จากวันที่ยี่สิบห้าไปฮอดยี่สิบเจ็ดนี่ ฮ้อนพี่น้องเขาว่า ฮ้อนแต่ว่าจากหลังจากยี่สิบเจ็ดไปก็ คือสิเย็นนี่ดอกมันสิมีฝนเนาะ มันสิมีฝนเข้ามาพี่น้อง มันสิมีฝนเข้ามา เอาบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา ไว้เจอกันกับบรรยากาศอีก เทื่อนึงพี่น้องจะจะเป็นคลิปหยังไรพี่น้อง ตาม เบ้าโยสามสาตามสไตล์ จักสิเป็นคลิปจังเด้อแล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ